ทานเพียงแค่1กล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะเรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็ 929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้าง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าตอนที่มีอาการยังไงบ้างคะ
มันอ่อนล้ามันเริ่มชาเริ่มเพลีย
ค่ะ
ข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่ง
ค่ะ
จ้ะ
เป็นมากี่ปีคะ
ไอเป็นตัวนี้อันนี้ประสาทนี้1 ปีแล้ว
ค่ะ
รักษามา1 ปี
ค่ะ
มันเพิ่งฟื้นฟื้นก็ฟื้นยังไงดอกฟื้นตามันยังหยอดตาอยู่เลย1 ปีน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงที่เป็นนี่คือว่า
แต่
ขาอ่อนแรง
จ้ะอ่อนแรง
แล้วสายตาพร่ามัวด้วย
จ้ะจ้ะอ่อนล้าเลยเนี่ยนั่งอยู่กับที่อย่างนี้เลยไม่กล้าเดินไปไหนวัดว่าก็ไม่กล้าไปแค่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินนะ
อืม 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 ค่ะคือเดินไม่ได้
เดินได้แต่กลัวมันล้ม
อ๋อก็คือว่าแขนขาอ่อนแรงเราไม่มั่นใจในการที่เราจะเดิน
จ้ะ ก้าวแค่929มันก็ล้มแล้ว บีบนวดไปมันก็คลีขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะเป็น เราต้องนั่งอยู่กับที่นี่เป็นประมาณ1ปี
จ้ะ ไม่อันนั้นเดือนเป็นเดือนจ้ะไอรักษาอันนี้1
1 เดือนอ๋อ
ปีแล้ว
ค่ะค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
เส้นประสาท ที่ไปน่ะ
ค่ะ
ตอนไปครั้งแรกก็10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทค่ะ
จ้ะ
เบ็ดเสร็จทั้งหมดที่เราแบบดูแลตัวเองประมาณปีหนึ่งเนี่ยหมดไปเท่าไหร่คะ
เกือบแสนแล้วเนี่ย
โอ้หมดเกือบแสนแล้วค่ะม
จ้ะคุณพี่พรีรัตน์
ี คุณพี่มาแนะนำ
จ้ะ
จากที่เราเดินไม่ได้เรียกได้ว่านะคะจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ จ้ะ แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะเรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็ 929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้งเนาะ
ค่ะตอนนี้เห็นบอกว่าไปวัดไปวา
จ้ะปกติ
ปกติแล้วเห็นบอกว่ามีเพื่อนบ้านเนี่ยมาถามกันหลายคน
โอ้ยไม่ต้องเดินโฆษณาเลยนะ
อืมค่ะ
คน มา
มาถามเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเป็น
เพราะเขารู้ว่าเป็นจ้ะ
อ๋อจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดเซลล์ประสาทอักเสบอะไรอย่างเงี้ยคุณป้ามั่นใจแค่ไหนคะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
เขารู้ว่าเป็น มั่นใจค่ะ
มั่นใจเนาะ
เพราะมันดีขึ้น จ้ะ
ดีขึ้นเราได้สุขภาพกลับคืนมาไหมคะ
จ้ะ
เห็นคุณป้าบอกว่าเหมือนได้เกิดใหม่ใช่ไหม
เหมือนเกิดใหม่เอง
อืมค่ะตอนนี้ใคร
ตัวหน้าตามันดำคล้ำเครียดเลยอันนี้มันสว่างตัวนี่หน้าตามันใสหน่อยตัวแต่ก่อนมันดำปื้อเลยนะ
อืม ค่ะ อืมค่ะถ้ามีคะแนนให้สัก10คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่ดีคะ
ให้ทั้งหมดเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะมี10ให้ทั้ง10คะแนนเลยนะคะ
ให้ทั้งหมดเลย
ใครที่มีอาการแบบนี้นะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าท่านจะได้สุขภาพกลับคืนมาแน่นอนใช่ไหมถ้าถามความคุ้มค่ามันคุ้มไหมคะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ ผม
คุ้มไหมแพงไหมคะกับสินค้าตัวนี้
ไม่แพงเพราะไปหมดมันเยอะแล้ว
เพื่อ ค่ะ
จ้ะ
เรียกได้ว่าที่อื่นก็หมดเยอะกว่านี้นะคะเพียงแค่นี้คุณป้าบอกว่าไม่แพงเนาะ
จ้ะ หมดเยอะจ้ะ จ้ะไม่แพง
โอเคค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เคยมีอาการนะคะแขนขาอ่อนแรงสายตาพร่ามัวนะคะทุกวิถีทางและหมดไปเป็นเกือบแสน
จ้ะ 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 จ้ะเกือบแสนแล้ว
ไม่ดีขึ้นใครมีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้บุ๊กกับคุณป้าต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้ะค่ะ